ปลาร้าสับนะครับผมนั่นโอ้โหเจียวบอง สวัสดีครับผม วันนี้เรามากิน
กิน
แจ่วบอง ไก่ทอด หมูย่างข้าวเหนียวผักนะครับผมลงมือกินเลยครับผม อะไรครับผมสิ่งที่ต้องมีนะครับผมนี่คือโอ้ยไก่ทอดโอ้ยข้าวเหนียวโอ้ยหมูย่างผักต่างๆนานาแล้วก็ค่าที่ได้คือนี่คือโอ้โห แจ่วบองปลาร้าสับนะครับผมอ่าฮะ ปลาร้าสับนะครับผมนั่นโอ้โหแจ่วบอง ปลาร้าสับนะโห อืม ร้อยยาง ร้อยยาง
Jag kan smaka.
นะเดี๋ยวตัก เดี๋ยวตัก เดี๋ยวให้ปลาสั่นเลย แซ่บ
Jag smakar sånt här.
ขอนะ ปลาร้าสับนะครับผมต้องคุณลำไยไหทองคำคือเพชรนี่เลยครับผม มีตังตัวเล็กๆของคุณลำไยไหทองคำนะครับผมคุณลำไยคือคนนี้เลยครับผม คุณลำไยคือคนนี้เลยนะเพลงเขามีหลายๆเพลงครับคือเพลงเขาดังดังดังมาพี่น้องครับอย่าทุกยศเลย แล้วก็น้องบ่าวปุ้ยนะครับผมเพลงของคุณลำไยน้องบ่าวปุ้ยคนนี้เลยครับผม สุดยอดเลย ก็มีของค่ายอะไรเนี่ยครับเยอะแยะเลยของเพจมีตังตัวเล็กๆเยอะแยะเลย สุดยอดเลยครับ แซ่บ แซ่บจริงๆครับคือแซ่บมากเลย โอ้ ค่อยเป็นคนใต้ ค่อยมัก อาหารอีสานแซ่บอีหลีอีหลี เอาต้องกินนะ ดูโฟกัสเลย
Oh, nu vi kan se mig. Mm, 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 vad gott.
ส่วนคนที่อยากซื้อ ปลาร้าสับ นะครับผมเข้าไปในเพจ นี่เลยครับผม มีตังตัวเล็กๆนะห้องมีข้อค่ายเยอะแยะเลย มีแหนมรูปตามนี้เลยมีแหนม มีปลาส้มนี่เลยนะครับผม แล้วก็มี หมูเด็ดเดียวตามนี้เลย แล้วก็มีปลาหมึก เด็ดเดียวปลาหมึกไข่ นี่คือผีปุ้ยเกที่ผีปุ้ยถืออยู่กับปลาหมึกไข่นะครับผมทำเองเลยครับผม ทุกยศเลยมีข้องไข่เยอะแยะเลยข้อง เพศมีตังตัวเล็กๆของคุณลำไยไหทองคำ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 นะครับผม เป็นนักร้องดังใน อีสานนะครับผมเป็นนักร้องดังเลยคุณลำไยครับผม ลาเอ้ยแซ่บอีหลี แซ่บเด้อไอ้เด้อไอ้ลำไยแซ่บแซ่บ แจ่วบองแจ่วบองเจ้าแซ่บเด้อล่ะเย็ดจะแซ่บ แซ่บแซ่บอีหลี ค่อยมักค่อยมัก ค่อยมักเด้อจ้า ลาลำไยค่อยมักปลาลาแจ่วบองเด้อแซ่บอีหลี ค่อยมัก ร้อย
แล้วสวัสดี
คนใต้เลยอีสาน แล้วก็มี
รถจะมาตาตาดะ
แมงดาครับ มีแมงดาตามนี้เลยแมงดาก็มี แมงดา
จะได้ไง มันเป็นอะไรก็ค่อย จะได้นะ
โอเคเดี๋ยว เรากินไม่ค่อยมา แซ่บอีหลี โอเคครับ ใครที่ สนใจสั่งซื้อนะครับเข้าไปนั่งในเพจ มีเพจนี้เลยนะครับผม มีตังตัวเล็กๆชื่อเพจนี้เลยนะ เพจนี้ต้องมีผู้ติดตาม500,000 กว่า คือเพจจริงไม่ใช่เพจปลอมนะครับผมถ้าเพจปลอมผู้ติดตามน้อยอย่าไปสร้างซื้อนะครับผมอันนั้นคือเพจปลอมนะอันนี้มีข้าวว่าเพจปลอมมา
คุณที่อยากวิ่ง
ข้องคุณลำไยนะครับผมมาเพจปลอมที่ให้ลูกค้าที่เอฟนะครับผมเพจจริงต้องมีลายสดต้องมีรูปลำไยลายสดกับน้องบาปุ้ย
ป๊าป๊า
นั่นคือเพจจริงนะครับผม ส่วนเฟซปลอมอย่าไปต่างห้าต้องมีผู้ติดตาม500,000 คนนี่เลยเฟซมีตังตัวเล็กๆโอเควันนี้พ่อไปที่นี้สวัสดีครับผมเดี๋ยวตอนอีกแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม